และในขณะนี้นะคะพระยาแรกนาจะได้เจิมพระโคและคันไถค่ะ ซึ่งพระโคพอและพระโคเพียงนั้น เป็นโค พันธุ์ขาวลำพูนนะคะ
สำหรับพระโคในพิธีวันนี้ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กับกรมปศุสัตว์เป็นหน่วยงานคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ โดยศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพราชบุรีสังกัดสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการคัดเลือกโคเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ครับกล่าวคือจะต้องเป็นโคที่มีลักษณะดีรูปร่างสมบูรณ์มีความสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรความยาวลำตัวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรมีความสมบูรณ์รอบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรโดยโคทั้งคู่จะต้องมีสีเดียวกันมีผิวสวยขนเป็นมันมีกิริยามารยาทที่เรียบร้อยฝึกง่ายสอนง่ายไม่ดุร้าย เขาต้องมีลักษณะโค้งสวยงามเท่ากันดวงตาแจ่มใสหูไม่มีตำหนิหางยาวสวยงามดีมีขวัญหน้าขวัญทัดดอกไม้ซ้ายขวาและขวัญหลังต้องถูกต้องนะครับ มีขาแล้วก็กีบข้อเท้าที่แข็งแรงมองดูด้านข้างลำตัวจะเป็นสี่เหลี่ยมครับ